ไม่ค่อยแคร์ ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย ชอบทำตัวมา
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ถึงไม่ชอบคุณ มา ส่งไลน์มากี่ครั้งก็
ฝั่งนี้ยอมเหรอยอมฝั่งนี้เหรอ
Come on come on come on อ่ะ ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังช่วยกันได้ไหม
ทำอะไรกันเด้ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม เพราะฉันเป็นคนไม่คุย คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ To the end
ว่าไง
พูดไม่เยอะกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่า พูดไม่เก่งแต่มันรัก รักทุกคนจริงๆเลยครับ ขอบคุณบิ๊กเมาเท่นนะครั
Yeah
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันนะขอบคุณนะครับ
เราเจอกันใหม่ปีหน้าครับบิ๊กเมาเทนวันนี้ขอบคุณครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับไปพบกับวงต่อไปกันนะ